สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาขออนุญาตแนะนำนะครับ อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ เป็น กุญแจที่เอาไว้ล็อกกระเป๋านะครับ เพื่อเดินทางแล้วก็ หรือว่าเก็บพวกอุปกรณ์สำคัญ อย่างเช่นอาวุธปืนนะครับอย่างเราจะไปเดินทางไปต่างประเทศนี้ครับ เราต้องการล็อกกระเป๋า ซึ่งถ้าเราใช้กุญแจล็อกทั่วไปเนี่ย เวลามีปัญหาเนี่ย ถ้าเขาจะต้องเปิดเนี่ย เขาอาจจะต้องงัดนะครับ แต่ว่ากุญแจตัวนี้เขาเรียกกุญแจ TSA นะครับ ก็สังเกตดูมันจะมีโลโก้ตรงนี้ครับที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ ก็เป็นมาตรฐาน TSA มันย่อมาจาก เอ่อ Transport Security Admin นะครับ ก็คือว่า กุญแจตัวเนี้ยที่มีเครื่องหมายเนี่ยมันจะมีที่ไขนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีตัวไขมาด้วย ความหมายก็คือว่า มาตรฐานตัวเนี้ยมันเป็นมาตรฐานการบินนะครับ การเดินทาง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตม.เขาจะมีกุญแจที่ สามารถมาไขตัวนี้ได้นะครับ ทุกสนามบินจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลดปัญหาการทำลาย ทำลายกุญแจเพื่อเปิดกระเป๋าเรานะครับ เป็นกุญแจรหัสนะครับ เพราะฉะนั้นที่เห็นเนี่ยครับจะมาแบบนี้แต่ไม่มีกุญแจไขนะครับ ต้องใช้รหัสเท่านั้นนะฮะ เอ่อคราวนี้เนี่ยวิธีการก็คือว่าการเปิดปิดนะครับ รุ่นนี้จะเป็นลักษณะนี้คือมันจะแยกตัวล็อกมานะครับ เพื่อให้ความสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับ ก็กดลงก็ล็อกนะครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งรหัสนะครับ ปกติกุญแจตัวเนี้ยมาตรฐานก็จะเซต default มาที่ ศูนย์ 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 นะครับ คราวนี้เนี่ยสังเกตดูว่าวิธีการเซตนะครับ มันจะมีปุ่มข้างๆเนี่ยครับ วิธีการก็คือว่านะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ล็อกนะครับ เราก็กดนะครับ เปิดนะครับ กดเข้าปิดนะครับ ก็คือล็อกบิดบิดรหัสหนีไปนะฮะ มันก็จะกดไม่ลงแล้วนะครับ ก็ต้องไปที่ ศูนย์ ศูนย์ ตามที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะฮะ นี่ครับออก คราวนี้วิธีการตั้งนะครับ วิธีการตั้งรหัสกุญแจซื้อไปปุ๊บเราต้องการตั้งรหัสกุญแจอันดับแรกนะครับ กดอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับ หาอะไรมากดที่ตรงนี้นะฮะ มันจะกดแล้วมันจะบุ๋มลงนะครับ แล้วก็เราก็ตั้งรหัสใหม่เลยคราวนี้ สมมติว่าผมตั้งไปที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดหนึ่งครั้งนะครับ กดที่ ปุ่มปลดล็อกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้มันก็จะเด้งคืนมาที่เดิมนะครับ แล้วก็กดล็อกได้นะฮะ นี่ครับ กดล็อกได้ นะครับ พวกนี้ก็คือข้อดีคืออย่างยกตัวอย่างใบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการใส่เป็นกระเป๋า แล้วก็กด นี่ครับล็อก นะครับ แล้วก็บุดหมุนรหัสหนีไปนะฮะ ก็จะเปิดไม่ได้ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ บางท่านก็เพื่อเดินทาง กันคนเปิดกระเป๋านะฮะ หรือไม่ก็ใส่พวกยกตัวอย่างเช่นของสำคัญนะครับ อาวุธปืนอะไรเงี้ยครับ กันเด็กมาเปิดนะครับผม ก็ประเด็นคือว่าตัวนี้เนี่ยครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่า มันมันไม่มีกุญแจมาด้วยนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับมันไม่มีกุญแจมาด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆซื้อไปนะครับ แล้วก็บอกว่า เอ่อ ไขไม่ได้จำรหัสไม่ได้ อันนี้คือซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีตัวไขเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ความระมัดระวังในการตั้งรหัสด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ